Pokémon TCG Pocket Deck ลิซาดอนจัดยากไหม เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน deck ลิซาดอนนั้นนะผมเป็น deck ที่ใช้ Energy ค่อนข้างที่จะเยอะ จึงต้องมีตัวเกณฑ์จี้อย่างไฟเยอร์ครับผมเอามาคอยเกณฑ์จี้ให้กับลิซาดอน แต่เกณฑ์ สี่ จี้ไม่พอนะครับอ่าพอถ้ามันใช้ สี่ จี้หัก สอง ถูกต้องไหม มันต้องมีประมาณ ห้าถึงหก จี้ในการใช้ปิดเกมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวแรกที่ต้องมีเลยครับผมนั่นก็คือฮิโตคางิหรือลิซาดอนร่างแรกครับผมใส่ไป สอง ใบอ่ามี art ไหนใส่ art นั้นไปได้เลยนะครับผม อย่างที่ สอง ก็คือลิซาดอนร่างที่ สอง ครับผม อ่าร่าง สอง อีก สอง ใบ ต่อไปจะเป็นร่างสุดท้ายคือร่าง สาม ครับผม นั่นคือลิซาดอนของเรา ใส่ไป สอง ใบครับ ผมมีอยู่ สอง art นะ อ่า art ละใบ art ละใบ อยากได้ใบนี้ สอง ใบเหมือนกัน แต่มันออกแค่ใบเดียว โอเคนะครับผม ซึ่งเราจะมาดู skill มันก่อนว่า skill ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ท่าแรกไม่มีอะไรครับผม Slash ใช้ สาม จี้ตี หกสิบ ท่าที่ สอง ตัวนี้ของเด็ด Crimson Storm ใช้ สี่ จี้ตี สองร้อย แต่ทุกครั้งที่ใช้ท่า Crimson Storm ครับผม จะเสีย Energy ไป สอง Energy นะครับ Energy ไฟ สอง Energy จาก pokemon ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาขึ้นหน้าตอนที่มันมี สี่ จี้ มันจะขาดไป หนึ่ง จี้ในการตีรอบถัดไป ใช้ไฟเยอร์ผมเติมจี้ไว้สัก ห้าหก จี้แล้วค่อยสลับขึ้นมานะครับ นี่คือลิซาดอน ต่อไปจะเป็นไฟเยอร์ไฟเยอร์ไฟเยอร์ตัวนี้ ตัวต่อไปผมเป็นไฟเยอร์ไฟเยอร์ใส่ไป สอง ใบนะครับ ซึ่งไฟเยอร์เราจะเอาไว้ Active Zone เอาไว้เติมจี้ให้กับแผงหลังของเรานั่นเอง เติมตัวไหนก็ได้เลยนะครับท่าของไฟเยอร์บอกว่าอย่างนี้ Inferno Dance ใช้ หนึ่ง ไฟ ทอย สาม เหรียญครับผม ทุกเหรียญที่ออกหัวผมจะสามารถ gain เป็น Energy ไฟได้ครับ ซึ่ง Energy ไฟตัวนี้สามารถเอาไปเติมใส่ pokemon ตัวไหนก็ได้ อย่างละเท่าไหร่ก็ได้ เช่นคุณทอยออกหัว สาม เหรียญใช่ไหมครับอ่าเราจะได้สาไฟมา สาม จี้ แล้วก็เอาจี้ไฟไปใส่ที่ตรงนี้สามเลยก็ได้ หรือเลือกจะใส่ สอง ใบก็ได้ ไปใส่อีกใบหนึ่งก็ได้ หรือเลือกใส่อย่างละหนึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลยว่าเราจัดสรรทรัพยากรยังไง ถ้าถัดมาไม่มีอะไรมากครับผมท่าธรรมดาผม Heat Blast ใช้ สาม จี้ตี เจ็ดสิบ หน่วยนั่นเอง ต่อมาก็ใช้เป็น Potion ครับผม สอง ใบครับผม X Speed สอง ใบครับผมโปเกบอลสองใบ Red Card สองใบ Professor สองใบครับผมและซาบิน่าสองใบ deck นี้เล่นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน มาเข้าแมตช์มาแล้ว ดูว่าจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลัง เริ่มก่อนครับ เริ่มก่อนตีหลังถูกต้องป่ะ ไปครับมีไฟเยอร์ไฟเยอร์กับโปเกบอลหนึ่งตัวใช่ไหมครับฟิเซอร์ โอ้โหฟิเซอร์กับไฟเยอร์ แต่ฟิเซอร์ไฟเยอร์ตีกันลูกจัดไปขอ Red Card ก่อนเลยครับ เออสี่ใบเราไม่รู้ว่าเขามีดีหรือไม่ดี แต่ที่แน่การ์ดสี่ใบนี้ต้องเหลือแค่สามโปเกบอลครับจ้วกโอเค ได้ฮิโตครั้งนี้ ดีหน่อยที่ไฟเยอร์เราไม่แพ้น้ำกด End Turn โผล่มาเป็นฟิเซอร์สองตัวครับ อาจจะเป็น deck pure ฟิเซอร์ก็ได้คาซึมิครับ เติมจี้จึ๊บหัว อย่าบอกนะหัวสองเออ นั่นแหละ เอาไปจี้เดียวพอ อย่าเพิ่งตีเลยหนู เฮ้ย ตีได้นี่ว่าหนึ่งจี้บวกหนึ่งจี้ ใช่แล้วลืมคิด อ่ะ จัดมาฝั่งเราครับ เติม Energy ลงไป เออ เราก็เอาด้วย เราก็เอาด้วย แล้วก็ใส่ Potion ครับ ใช้ Inferno Dance ครับ เขาขอเหรียญ เราก็ขอเหรียญ จัดไป ขอสามเหรียญงามๆ รอบหน้าจะได้มีจี้ใช้ ไม่ได้ เหรียญแรกครับ เหรียญที่สองได้ครับ เหรียญที่สามได้ครับ อ่าสองเหรียญสองจี้ เติมเข้าไปสองจี้ ว่าไงน้องชาย นายต้องตีสองรอบนะทันเป้าเราอะทันเป้าตีมาแปดสิบหน่วยชื้อเออไม่เป็นอะไรโผล่มาลิซาดอนทับไปเลยครับเอาหนึ่งจี้เติมให้ลิซาดอนครับผมตัวนี้ Inferno Dance ถ้าได้อีกประมาณสองจี้ยังไงก็ปิดเกมได้ครับขอสองจี้ขอสองจี้หนึ่งอีกหนึ่งโอเคปิดเกมได้แน่นอนเรามีห้าจี้ลิซาดอนตัวใหญ่มากตอนนี้มันจบแล้วอนาคินฉันคือลิซาดอนที่มีห้า Energy เลยนะ swap กลับมาตีป่ะจะ swap มาตีไม่สวง swap ตีตีสดปึ๊บโอเค <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเอา Professor Research ด้วยก่อนอ่าฮิโตคังงี้อ่าเอ็กซ์ปีดไม่เอาครับฮิโตคังงี้เดี๋ยวลงไปเขาทรง swap เราเราเติมจี้เราตีต่อเลยครับเติมจี้แล้วตีต่ออีหนูจัดไป Crimson Storm โดนไปสองร้อยคู่ต่อสู้จะตีเราได้แค่สี่สิบกับลุ้นการ์ดคาซึมิถึงเป็นการ์ดคาซึมิก็ไม่ทันเหมือนเดิมเพราะเขาจะตีของเราแค่แปดสิบบวกยี่สิบเป็นร้อยหนึ่งบวกการ์ดบอสจากร้อยหนึ่งก็เป็นร้อยสิบตีได้แค่นั้นมันจบแล้วอนาคินเป็น deck เพียวพิเซอร์นะครับเพราะว่าผมไม่เห็นสตาร์มงสตาร์มี่เฮ้ยไม่ใช่ deck เพียวพิเซอร์ว่ะอีโกดักอาจจะมีสตาร์มี่ก็ได้ใครจะไปรู้ตอนแรกนึกว่าเพียวพิเซอร์ไม่ใช่จะถอยถอยถอยก็โดนเหมือนกันนะเอ็งโดนไปแล้วสองแต้มนะ red card อ่ะเปลี่ยนไปได้เลยครับไม่ใช้บนมือแล้วไม่ใช้อะไรอยู่แล้วเออโกดักตีมันเสียศักดิ์ศรีมานี่ซาบีน่ามาเลยเราไม่ใช่โกดักมานี่มานี่มานี่ come มานี่มานี่ come on come on ขอพิเซอร์ขอพิเซอร์แอนนามาลิซาดอนจ๋าจัดไปงามๆสองร้อย damage Crimson Storm อุ๊บสองร้อย พี่ขอสองร้อยนะไอ้น้อง <laughs> เพียวพิซซ่อก็ไม่ทันหรอก ถ้า deck ช้าพอกันเล่นได้ครับผมจะไปเจอฟุจิงิดาเนี่ยจะไปเจอไอ้พวกเติมจงเติมจี้หรือเติมจี้ช้าๆอย่างเช่นมิวแล้วเซอร์ไนท์มีขึ้นอย่างเงี้ยเล่นได้ครับตัว deck ที่เราแพ้ทางเลยจ้าจะเป็นพวก deck speed deck ปิกาจูอะไรพวกนี้ก็ใครที่เอาไปเล่นก็หวังว่าคงจะไม่เจอ deck ปิกาจูนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำ deck อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผมเดี๋ยวผมมาทำให้ deck ให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ Very good well well.